Hi สวัสดีค่ะพี่เต้ พี่เต้ถึงคอนโดหรือยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ แจ้งทราบแล้วเหรอสวัสดีค่ะ 안녕 안녕하세요 มาแล้วคิดถึงอยู่พอดี พอดีไหน ลองเข้าไปดูดิ อิ่มไหมจ้วนเฮ้ยกินน้อยมากเพราะว่าหิวมากแล้วมันกินได้ไม่เยอะตาเป็นประกายใส่ฟิลเตอร์
เยี่ยดาตาเป็นประกาย
ไม่เราบอกได้เลยตรงๆ Dinner yes แววคนจะมงอินเตอร์มาก แววหรือพี่แวว Xin chào miss you miss you too
เอ้า
คิดถึงเบฟจัง
โอ้โห 2,300
ตอนแรก26 please ลองแนะนำตัวไทยแลนด์หน่อยอยู่ในร้านอาหาร <laughs> นะคะ อยู่ในร้านอาหารเกรงใจคนอื่นเขา ตาบ้าเหรอ Love you ทุกคนคะวันที่ 30ใครไปหาได้ไปหากันนะเพราะว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่อุ้มรับงานก่อนไปแกรนด์อินเตอร์แล้วไปหาได้นะคะที่นครสวรรค์ คอนหวันก็แค่ปากซอยอะแกเข้าใจเปล่า มีใจก็ไป ไม่มีใจก็ไปหน่อย <laughs> รอนมาเมดสวยไหมว่าอุ้ยถึงพี่พิมพ์ คิดถึงพี่พิมพ์จิหายแล้วรีบไปเชียร์น้องนะ
พี่พิมพ์ไปไหม
เออพี่พิมพ์ไปไหม
ตอนนี้พิมพ์ไปเลย
เวียดนามอ่ะใกล้มากเลยนะ
ซินตาเวียดนาม
พี่แววมีงานให้ทำไหมคะ <laughs> นี่นั่งทานข้าวกับพี่แววอยู่นะคะพี่แววพามาทานข้าวก่อน มีใจแต่ไปหาไม่ได้อะค่ะ
หน่อย ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของก้าน
เออ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอะ เดี๋ยวพี่แววจะให้ไปงานที่เวียดนามนะคะ ไปร่วมกันไป ทุย
เอามา
<laughs> ไปร่วมกันส่งการไปเอามงที่เวียดนามด้วยนะคะ แม่ออกแนวอิ่มนะ ไม่ได้
พูดตรงๆว่าอิ่ม
ไม่ได้
อิ่มมาก
ถ้าไปซ้อมบาสมาโคตรเหนื่อย
จริงเหรอ
ชอบใช้ว่า
ใครอ่ะ
แหมพอเห็นเป็นกีฬานี่หูตามันพลาวแพลวไปหมดเลยนะ
อยู่แล้วทำไมเหรอจ๊ะ
เล่นบาสเหรอ ไปซ้อมบาสมาทำไมไม่ให้บาสมันซ้อมเราบ้างอะ แกเป็นคนจัด แกชอบใช้ความรุนแรงอะแล้วบาสเป็นไงบ้างตอนเนี้ยโดนแกซ้อมอะ ตลอด with you no
น้องพี่แน่นมากพี่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้
กินแบบตัวแม่ ทุกคนอุ้มจะทำผมตรงนี้ขึ้น final ไอเรื่องจริง ไม่โกหก เออทำไปทำไป ก็ body มันให้ขาก็ยาว
หยุด สร้างงานสร้างอาชีพนะ
<laughs> รอกำหนดการเดินทางของน้องอุ้มวันที่3นะคะอยากไปส่ง
ใช่ไปส่งด้วยภูมิใจ
ได้เลยค่ะ พูดตรงๆว่ายังไม่รู้ กระเป๋ายังไม่จัด
พิมพ์ก็ไม่รู้ พิมพ์ก็ไม่รู้
พิมพ์ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
พิมพ์ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ ยวบยวบกับพี่จอยจ้า
เยอะๆอะไรแถวนี้เร็วๆ
ยวบยวบไปทำนี้กับพี่จอยนะคะตอนนี้พี่จอยอยู่กับพี่หลวง
เลิกหลวงค่ะ ไม่คนหลวงสนุกไหมคนโดนเรียกหลวงไม่สนุกด้วย
วันนี้พี่จอยกับพี่หลวงกำลังทานข้าวอยู่นะคะยวบยวบกับพี่จอยพี่หลวงค่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงถ้าอุ้มจะทำผมทรงนี้
ขึ้น final เหรอ
ขึ้นไปนอก
ตายห่าแบบใหม่เกิน
โดนด่า
แบบใหม่เกินไปแล้ว
แต่มันยังไม่เคยมีใครทำผมทรงนี้ขึ้นเลยนะ รอดูน้องเกดเอ้า
ว้าย
อุ๊ย
มีคนเข้ามาดูค่ะ ลีน่าอยู่ไหนลีน่า
อีสอีสกับพี่หลวงนะคะ อีสอีสกับพี่หลวงค่ะ
น้องกินอะไรจับเชนนะ
นี่ยังไงแล้วก็กินกระเทียมย่าง มามามา บูเล็กรักพี่อุ้มพี่อุ้มก็รักบูเล็กครับ ผมอ่ะเราไม่ต้องคนไทยคนแรกก็ได้
เออ บางเรื่องอ่ะ
รักอุ้มนะครับขอบคุณครับ รอเชียร์รอให้โหวตรอโหวตอยู่นะได้เลย น่าจะมีกิจกรรมให้โหวตกันฉ่ำเลยอะ ทุกคนต้องช่วยอุ้มโหวตกันด้วยนะรู้เปล่า read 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 อะไร นามาสเต
นามาสเต
นามาสเต ขนมที่แฟนป้อนอร่อยเปล่า มันก็อร่อยทุกอย่างนั่นแหละ
ขนมอะไร
ขนมปลา มีน้ำป้อนขนมปลา
วันไหนวันนี้อ่ะ ที่ลานจอดรถเหรอ
เห็นคืออุ้มน้ำมีกำลังใจอ่านหนังสือ ให้หนังสือมันอ่านแล้ววะ เนาะ
จริง จริง อย่าไปซีเรียสมาก อุ้ยแป๊บเดียวก็จะไปแล้วว่าน้อง
แกจะเหงาปะ
สุดๆเอออยู่กับบอมเบย์สองคน
แกหว่าเวแน่เลยอะ มันเหมือนตอนที่นี่ไปเราไปอินโดปะที่ไปนานหน่อย
5 วัน
แต่ลองเปิดแฟลชดิเผื่อว่าเอ้ยมันจะสว่างจะสวยอะไรเงี้ยเรา
เห็นแต่เนี้ย โอ้โห ออกซิ่งเกิน
โอเคใช่ไหมอุ๊ย แอบ
ต้องให้ถือให้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ ไม่ถ้าตกบนอะโอเคตกล่างปุ๊บแก่เลย
ไม่ออกผี ออกพี่ตานี
ถามพี่หลวง
อ่ะ พวกเราจะไม่กินส้มตำ
ตอนนี้บรกินสมตั้มยุสมตั้ม
ส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า
สมตั้มปุบราอยู่นาอบต
ส้มตำไข่เค็มไข่เค็มก็นานาอบต
อ๋อไข่เก็บ จบพรุ่งนี้สอบปลายภาคแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
ขอโทษนะครับพอดีป้อนคำเป็นน้อยไปหน่อย AI ตัวนี้ทำงานช้าเลย
เฮ้ยโมเมดน้องสาวโมเมด ตั้งแต่มีแฟนอะ หายไปจากสารระบบพี่แล้วนะ
อืมก็จริง
หายไปจากสารระบบพวกพี่เลยนะ ก็จะได้รู้ไว้แต่ก็นั่นแหละไปเหอะถ้ามีแฟนก็ติดแฟนไปวันหนึ่งเขาทิ้งขึ้นมาก็ค่อยมาหาพวกพี่
กล้าที่จะพูดนะจ๊ะ
พวกลูกคุณหนูช่วยปั่นงานหน่อยได้ไหมปั่นงานอะไรอะ พี่เรียนหนังสือไม่เก่งนะ
นี่เขาบอกว่าสวยมากจาก
ชมรมคนตาบอดอ๋อ
สกลนคร
น้องการ
ระหว่างตลกกับสวยเลือกอะไร อุ้มติดแกรมค่ะ
คือแม่เป็นคนสวยแม่เป็นคนตลกแต่ว่ามันติดแกรม ชีวิตติดแกรมนิดนึง Thai girl yes ฮับพลาสติก <laughs> ช็อต feel ตัวเองไปเลย
หยุด
สวัสดีครับคุณหนูอุ้มเฮ้ยแต่วันนี้ก็ได้ลุคคุณหนูอยู่นะ
อืม
แบบ
ภาพรวมคุณหนู
ฝนตกไหมตก
ยังไม่หยุดเลย
ฝนตกอีกแล้ว แล้วเนี่ย คอนแทคคู่นี้ที่แม่ใส่ให้อ่ะมันเป็นคอนแทคไม่มี power อ่ะไม่ได้ใส่แต่เมื่อวานใช่ปะ
เออ อืม
วันนี้ก็ใส่
อืมแล้วเป็นไง
ก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนเดิมแต่ว่ามันสวยไงมันละมุน
เออมันละมุนหวานเป็นเกาหลี ของที่มันเป็นซองสีชมพูป่ะเป็นกล่องสีชมพู
ชมพู สามารถสั่งได้ปะ
ของลินแจ้
หรอ นี่แบบใส่อ่ะก็รู้ว่ามองสายตาจะสะดุดไหมเหลือก็ช่างมันเน้นสวยไว้ก่อน
เออ หรือว่าเราใส่อันนี้แต่ว่าใส่แว่นจะได้เห็น
หรือว่าเราที่จริงแล้วเราติดสวย ไม่อ่ะ อยู่เฉย
ไม่ มึงติดสวย
ๆติดแกลม
ติดสวยติดสวยเวอร์
นี่ติดแกลมอย่าบอกไม่ติดแกลม
ติดสวยติดเป๊ะ
มองภาพพัดอย่าตั้งใจมองความสวยมันติดนี่นี่นั่งเฉยๆมันติดเอง
ติดสวยติดเป๊ะ อันนี้ใครบอก
มันพุ่ง
อันนี้ใครพูดใครพูด
มันพุ่ง feel ผีพุ่งใต้พุ่งใส่เราอะแต่เราไม่ได้ติดเราอยู่เฉยๆต่อให้เราหลบปุ๊บอะมันก็ยังตามมาทัน
อืม
แต่ภาพรวมติดแกลม
ติดเป๊ะ
ติดแกลม
ทุกอย่างเป๊ะทุกอย่าง
ติดไม่ ติดเป๊ะ
จะถ่ายคลิปลง สวยยัง
ไม่คือถามไงคนเรามันมีปากมันถามได้แต่ว่าไม่ได้ติดอะไรเราถาม
อ๋อโอเค แต่เป๊ะตลอด
ไม่ มันเป๊ะเองเหมือนเราหลบเฮ้ย
ก่อนจะออกจากห้อง
มัน
เอาเป๊ะอ้าวยังไม่ออกไม่เป๊ะไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นี่เดินหลบแล้วแต่คำว่าเป๊ะมันพุ่งมาหานี่เองไง
อืม
อ่านเบง <laughs> อะไรอ่านเมนบ้างนะหัวจะปวดอ๋อมาแล้วมาแล้ว พี่แชมป์ว่าไงคะ พี่แชมป์ หลักเบฟขอบคุณครับอีพี่แชมป์พี่แชมป์ว่าไงเนี่ย
ฝากบอกปอนอยากให้ปอนฟาดหน้า วันไหนล่ะ
เอ้าทำไมอยากโดนตีเหรอ
<laughs> ฟาดหน้าแล้วหนึ่ง
หมายถึงอยากโดนอยากให้พี่ปอนแต่งหน้าเหรอ
เออ
แต่งเกาหลีไหม
ก็เหมือนวันนั้นไงตาสีชมพูอ่ะ
พี่แชมป์เอาวิกเอาผมถือเลย ได้ไปหาฮาร์ฟวิก
สีม่วง สีม่วง เชิด
เออ คนอยู่เยอะนะ พี่ถึงพี่แชมป์อ่ะ วันนี้ไม่ค่อยได้คุยด้วยเลย พี่แชมป์เขารับหน้าที่เป็นแบบพิธีกร
แล้วปกติ วันไหน
วันนี้ไงแกไม่ได้หูพี่แชมป์ไอไม่ยอมดู
อยู่ อยู่
สนใจกันบ้างเหอะ
ต้องเปิดอยู่ว่าแฟลชอ่ะ
เปิดก็ดีสวยขึ้น แต่เมื่อยเข้าใจว่าเมื่อย เออจบ อุ้ยแต่จังหวะเนี้ยเทาเลยนะติดม่วงนิดนึงเนี่ย
มันตรงไหน
เนี่ยเอานี่สวยจังหวะนี้
อืมสวยเกาหลีละมุนออกชมพู
เอ้า พี่แชมป์บอกนี่แล้วเหรอบอกทำไมอ่ะ นี่ไม่รู้นะถ้าไม่บอกจุดประสงค์อ่ะ
เออ
<laughs> มึนด้วย พี่แชมป์ต่อไปใครจะงอนอะไรบอกด้วยนะบางทีนี่ไม่รู้จริงๆ Beautiful as always มันติดเหลืองไง บึ้มเป็นไงติดชมพู
อืมละมุนเลย
ขอหนึ่งท่าจะแข่ง
หนึ่งห้า
เบมา อยากเก็บคอนโดอ้าวเก็บทำไมอ่ะ ดูเรียนเฮ้ย
ฝนตกหนักเลยเหรอ
รอชื่อแม่นี่ทำไมอ่ะ แกนี่โดนล้อชื่อแม่พี่หลวง ช่วยน้องจอยด้วยจ้า น้องจอยโดนล้อชื่อแม่
เห็นนี่ไหม อะไร
ทุกคนนี่โดนล้อชื่อแม่
ปุ้ง ติดสวยอยู่แล้วติด ไป
Bring home the crown โอเค คุณน่ารักมาก
เหมือนใส่วิกเลยอ่ะ
ใครอ่ะแกเหรอ
ร่อนอ่ะ
ไม่เหมือนนี่ผมแท้
วิกสีทองเลยอ่ะในเนี้ยดูดิมันวิกสีทองอ่ะ
นี่ อย่ามาพูดคำว่าวิกคือ hairpiece ธรรมดานี่คือ hairpiece ผมแท้เตชินี
โอเค
มี2 เซตผมยาวมากกับผมยาวปกติ แม่ไอชื่ออะไรอ่ะ เออแม่แกชื่ออะไรวะ
ทำไมต้องเสือกวะอ้าวพูดเล่น
แรงเลย แรงเลย
โอ้
ว้าว
ย เกือบแล้วนะกิมจิ
กิมจิ
กิมจิมันนี่ก็
Love your eye thank you ค่ะ
It's filter
It's contact lens.
โอเค
It's a gift from God.
It's not Botox. It's gay from God.
It's a gift from God. <laughs> Thank you for amazing DNA.
<laughs> Yeah, thank you.
<laughs> Thank you Mom and Dad for amazing DNA.
ขอบคุณค่ะไทยแลนด์
Thailand <laughs> ชอบพี่อุ้มมากๆอีอุ้มคิดถึงอ่ะเอาดีๆนะนี่คิดถึงเพื่อนนะ
มาเจอหน่อยเหอะ
เออมาเจอหน่อยเหอะ
โหย
เบฟขึ้นเครื่องกี่โมงวันที่3พูดตรงๆตอนนี้เลยว่า
ไม่รู้
ไม่รู้ พิมพ์ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ Love you from Bangkok. Okay. Send the hug from Bangkok too. <laughs>
จ้องขนาดนี้ใส่แว่นไหมล่ะ
นานไม่รู้ใช่ นี่ก็ไม่รู้ไม่รู้ อยู่ไหนคะ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก ไม่บอกไงมาหลอกถาม ด้วนกินข้าวยังปะโถเอ้ย
นั่งอยู่ไหนเนี่ย
นี่จะไปเจาะทองอ่ะ
นั่งอยู่ฟิตเนส
Thank you อูดอีต่อ เอามงใหญ่มาให้ได้นะ โอเค วันนี้เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยฮะ สนุกดี เออ แล้วเหมือนผีอยู่นะ มันแบบโกรธปะคะ
เชื่อปะว่าเนี่ยฟัง The Ghost Radio อ่ะไม่เคยฟังจนจบเรื่องนี่หลับทุกวัน เคยฟังปะ
ไม่อะชอบคิดตาม เพราะมันน่ากลัวฟังมาทำไมวะ
ไม่นี่ฟังแล้วหลับนี่ก็เลยเปิดฟัง บอกให้ฟัง
เองอยู่กับใคร อยู่กับพี่หลวง
มีหลวงนายมแล้ววันเนี้ย
ว้ายเฮ้ยมันตั้งได้
ว้าย คุณมาตั้งเอง ว้ายฉันบอกให้มันหยุด
นะมันหยุด
หยุดเลย โอ้
ไม่แล้วบอกว่ามึงหยุดเล่นกับกูเดี๋ยวนี้นะ
ย
สักพักคลาย
มีคืนหนึ่งฉันโดนหวีแปรงมันม้วนไป ทีนี้ฉันบอก มึงหยุดเล่นกับกูเดี๋ยวนี้นะ
สักพักหยุดสดเด้อ
คลา ย โอ้ คลายเลยอ่ะ
โอ๊ยแบตจะหมดแล้วแกใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
นี่สามารถแบ่งให้ได้แหละเพราะว่าแบตที่ power bank เหลือ
จบ
50%
ทุกคนเราไปแล้วนะแบตจะหมดแล้ว มาไลฟ์ไม่หายคิดถึงแป๊บหนึ่ง รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไปเลย เฮ้ยแต่มันเป็น signature ของนี้นะฉันต้องจุ๊บแฟนคลับก่อน
จริงเหรอจ๊ะ
เออแกมีเป้า
ไม่มีจุ๊บ
อืม
อ้าวทำไมมันค้างอ่ะ
เออ
อ๋อไม่ค้างละ
แกมี signature บอกของนี้มีจุ๊บ
ถ้าอันนี้จะเลีย ถ้าแกจุบฉันจะเลีย
เอาเหอะไปแล้วนะคะทุกคนรักรักนะจุ๊บจุ๊บ